เที่ยงแล้วค่ะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะ อากาศร้อนร้อน ก็กินก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อนนี่ล่ะ <laughs> อากาศร้อนกินก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อน จะแม่นเข้ากันคัก เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูไม่เอาลูกชิ้น อร่อย ปรุงเอง แซ่บ ผักบุ้งแก้วแบบกรอบๆ คือแบบ ผักบุ้งแก้วสั่งเอาแบบสะดุ้งไฟ สะดุ้งน้ำร้อนอะ บ่อยากกินแบบ มันแบบสุกแรงเกินไปมันบ่แซ่บ ต้องเอาแบบสะดุ้ง สะดุ้งน้ำร้อนอะ พอดี แซ่บกรอบกรอบ ร้อนกะด้อ กะซามบ่ทันมีลูกค้า เดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เพราะว่ามัน มันก็เที่ยงแล้วล่ะ บ่ายแล้ว บ่ายแล้ว เส้นลวก ลวกแบบ นุ่มมาก ลวกโดน <laughs> ลวกโดนจนนุ่มเลย แต่ก็ยังแซ่บอยู่ อร่อย เป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งมาก กับบรรยากาศใต้ร่มไม้ชายคา หน้าโรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณ อีกเหมือนเดิม อืม แซ่บหลาย กินไปด้วยมองลูกค้าไปด้วย เผื่อมีลูกค้ามา แต่ช่วงนี้ไม่เท่าไหร่เพราะว่า ลูกค้าเพิ่งกินข้าว ช่วง ช่วงที่จะขายดีก็ประมาณบ่ายสอง บ่ายสองจะขายดี เพราะว่าเริ่มง่วงแล้ว เริ่มทำงานหนัก เริ่มเหนื่อย เริ่มอยากหาของกิน ประสบการณ์ตรงจากตัวเอง เมื่อก่อนเคยทำงานออฟฟิศ ช่วงเวลานี้แหละ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนี่แหละ หนังท้องมันแบบเริ่มที่จะย่อยแล้ว มันเริ่มที่จะหิว โอ้ย เผ็ดเผ็ด ร้อนร้อน เสื้อ เสื้อคลุมแดด <laughs> เช็ดได้อุยะซุอย่าง มันไม่ได้เผ็ดนะ แต่มันร้อน ร้อนแดดด้วยแลแล้วก็มันร้อนแดดด้วย แล้วก็มันร้อนก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อน บ๊ายบายค่ะ